วันนี้จะให้เพื่อนๆมาเห็นบรรยากาศทำบุญที่วัดนะคะ วัดสังฆวิหารค่ะ อันนี้แม่ขาวนะคะ เพื่อนๆแม่ขาวที่วัดสังฆวิหารค่ะ สาธุค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube นะวันนี้น่ะ
แม่แดง ไม่นิ่มไปโบเดนซีนะ แม่แมน
อันนี้เป็นอาหารของแม่ขาวนะคะ เอาของพระ อาหารของแม่ขาวนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาพวกเราก็เลยมาวัดกันนะคะ แล้วก็มีแม่ขาวเยอะแยะมากมายค่ะ มีแม่ขาวมานั่งซ่อนอยู่ข้างหลังประตูด้วยนะคะ
แม่เขียวก็มีนะ
ตรงนี้ก็เป็นอาหารของพระค่ะนะคะ วันนี้มีพระหนึ่งรูปนะคะ
ว่ายน้ำกัน
ไปนิมนต์
ไม่ไปด้วย
วันนี้มีพระหนึ่งรูป
ทำไมพี่เขาไม่ไปทางนั้น
นี่ก็เป็นของหวานกับผลไม้นะคะสำหรับถวายพระท่านค่ะ วันนี้มีแม่ขาวอยู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่บ้านเพื่อนน้องมนนะคะ คนไทยด้วยกันก็จะมาทำบุญในวันเสาร์นะคะ วันนี้น้องมนเจ้าภาพเจ้าของบ้านเขาก็ได้นิมนต์พระมาฉันเพลที่นี่ค่ะ ก็ขอเชิญร่วมๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนมาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ ก็เชิญทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้มีอาหารอะไรบ้างนะคะ
ไล่แมลงวันด้วย
นะคะ มีคนไล่แมลงวันให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น เส้นขนมจีนสามสีนะคะ พระท่านกำลังฉันอยู่นะคะ เราจะไม่รบกวนค่ะ แล้วเราก็จะมาตรงนี้แค่แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า
โอเค
นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็น ญาติโยมที่แบบว่ามาทำบุญในวันนี้นะคะ ก็คนนั้นก็ปิ้งย่างสวัสดีค่ะสำหรับคนที่นั่งตรงนั้นไม่ต้องถ่ายนะคะ คนที่ใส่เสื้อดำนะคะไม่ต้องถ่ายนะคะ ก็เราจะให้เห็นคนที่ต้องถ่ายเยอะๆนี่ค่ะบ้านของน้องโมนนะคะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ค่ะ ฮัลโหล อันนี้คือกริลเลนโอ้มีปลาหมึกด้วยนะคะ แล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีไก่นะคะ ปลาหมึกกุ้งไก่ บาร์บีคิวบ้านน้องมนก็มีต้นมะกรูดนะคะ เพื่อนๆอู้งามมากเลยค่ะ ตะไคร้ก็มีนะคะเนี่ยตะไคร้ปลูกในกระถางก็มีค่ะ งาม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  งามงามงามมากเลยค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศในวัดนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราไปทำบุญที่วัดนะคะ แม่ขาวกำลังนั่งทานอาหารค่ะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นภาพตอนกลางวันนะคะ ในวันที่เราไปทำบุญที่บ้านน้องมนนะคะ น้องมนได้นิมนต์พระมาฉันเพลที่บ้าน พวกเราก็เลยได้มารวมกันที่นี่และก็มาร่วมกันทำบุญที่นี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆและแฟนคลับทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะ